เช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนมิถุนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เก้าโมงครึ่งนะคะ ช่วงเช้า เฮียก็มาซ่อมรถให้พ่อ รถพ่อติดขัดนะคะ มีปัญหา อาเฮียก็เลยจัดการซ่อมให้ ดูให้ซ่อมให้ แล้วก็แก้ไขให้นะคะ อันนี้ก็นั่งลงทำนะคะ ไม่แน่ใจว่ารถพ่อเกิดปัญหาอะไรนะคะ <laughs> แต่ก็เฮียก็เข้าไปช่วยดูให้ อันนี้พ่อก็มาช่วยดูอีกแรงนะคะ ว่าซ่อมเป็นยังไงใช้ได้หรือเปล่านะคะ และในช่วง สิบเอ็ดโมงเช้านะคะ เฮียก็เข้ามาในตัวบ้าน เพื่อทำการนะคะ ใส่ท่อนะคะ ใส่ท่อครอบสายไฟนะคะ ที่ติดตั้งไฟโซลาร์เซลล์ไว้นะคะ ใส่ท่อปิดสายไฟเพื่อความสวยงามวัดกะความยาวนะคะ ตัวท่อกับสายไฟที่จะใส่นะคะ ให้ได้ความยาวพอดี ตัดให้ได้พอดีนะคะ แล้วก็นำมาใส่ครอบสายไฟ อันนี้แกะรอยต่อสายไฟออกก่อนนะคะ เฮียก็แหย่สายไฟใส่เข้าสายไฟเข้าไปในท่อนะคะ เข้าไปในข้อต่อ ที่เป็นตัวงอเนี่ยค่ะ ตรงนี้มันเป็นช่วงข้อต่อข้อพับนะคะก็ใส่สายไฟเข้าไปในข้อต่อก่อน แล้วก็ใส่ท่อตรงตามเข้าไป เนี่ยค่ะ ใส่แล้วก็จะพอดีเลยนะคะ พอดีกับที่วัดเอาไว้ ชนกับหลอดไฟพอดีเลย อันนี้เฮียก็ต่อสายไฟเข้าหลอดไฟนะคะแล้วก็มีช่วงต่ออีกจุดหนึ่งนะคะ เป็นจุดที่เป็นคานนะคะ ซึ่งมันจะไม่ได้เป็นแนวราบระดับเดียวกันนะคะ ก็จะต้องใช้ตัวงอนะคะ อีกส่วนหนึ่งเหมือนกันนะคะ ในจุดนี้นะคะ เป็นตัวงอเชื่อมต่อกับเส้นที่อยู่ติดเพดานนะคะ ตัวที่ติดกับตัวหลอดไฟนะคะ ก็มีข้อข้องอใส่ข้องอเข้าไปอีกนะคะใส่ข้องอท่อสายไฟเข้าไปในสายไฟนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อกับท่อตรงนะคะมาถึงจุดที่จะถึงหลอดไฟนะคะ เฮียก็ใช้สายไฟนะคะ พันเชื่อมต่อกันอยู่นะคะ ในในตอนนี้นะคะ
อันนั้นคืออะไร ตัวปิด
จำ
จำสายไฟ
คือจำสายไฟ
พันเทป
อ๋อไม่ต้องพันเทป
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วนะคะ สายไฟเชื่อมต่อกับหลอดไฟแล้ว และนี่ก็คือท่อนะคะ ท่อที่ครอบสายไฟดูเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม